ครับผมวันนี้ก็มาพบกับเมนูไข่เจียวนะครับ แต่ก็ความไข่เจียวของเรา จะมีความพิเศษอย่างไรก็มาดูกันนะครับ ส่วนประกอบนะครับก็มีไข่ไก่ต้นหอมแล้วก็เครื่องปรุงรสปกตินะครับ เราก็จะนำทุกสิ่งทุกอย่างมาตีรวมในนี้
ไข่เจียวสวยมาก
อยู่ในกะละมังนะครับ
ไข่เจียวสวยมากอร่อยมาก
ไข่เจียวสมัยนี้ก็เป็นแม่ครัวประจำศูนย์อพยพของเรานะครับ และ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็นำน้ำมันเติมลงในกระทะ เติมลงไปเลยครับเติ
คือจากเขาบ่ฮู้
ม
ยังไงก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
เราใช้กัน ประมาณ3ขวดเล็กนะครับ น้ำมันพืชแววนะครับ ก็ถ้าบริษัทแววเห็นนะครับ ก็สนับสนุน บริจาคสิ่งของมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ รอน้ำมันร้อน น้ำมันร้อนได้ที่นะครับ เราก็จะตักไข่ใส่ลงไปนะครับ
อันนี้น้ำมันนะคะไม่ใช่น้ำ
1 ทัพพีนะครับ2 ทัพพี
สาม
3 ทัพพี อันนี้น้ำมันกระทะแรกมันอาจจะยังไม่ร้อนครับ ก็ จะใช้ประมาณ3 ทัพพีนะครับเพราะไข่มันก็จะได้ไม่ หนาและไม่บางมากเกินไปนะครับ ในส่วนผสมของผักเรานะครับ ก็จะมีต้นหอมผักชีแล้วก็มีผักบุ้งด้วยนะครับ นี่เมื่อไข่เจียวที่เราทอดเสร็จแล้วเราก็จะมาพักเสร็จน้ำมัน แล้วก็ไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะเอาไปหั่นแล้วก็รอแจกจ่ายให้กับผู้อพยพนะครับ ในเวลาเที่ยงของวันนี้นะครับ ที่เห็นเราทอดไข่เจียวให้ผู้ส่วนอพยพนะครับ ไม่ใช่ว่าเรากินดีอยู่ดีนะครับเพราะมันมีเราทำตามของที่มีนะครับ วันนี้มีไข่เข้ามาก็เลยต้อง จัดสรรเมนูไข่นะครับ วันนี้ก็วันที่6แล้ว ก็จินตนาการเมนูไม่ได้แล้วครับ ครับผมเมื่อไข่เราด้านหนึ่งเราคิดว่ามันน่าจะ ได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะทำการพลิกนะครับพลิกไข่ พลิกไข่นี่
สวยมาก
สีเหลืองสวยเลยทีเดียว นี่นะครับ ครับผมเราก็จะทอดทิ้งไว้อีกสักพักนะครับ ให้ไข่อีกด้านหนึ่งสุก เราก็จะได้ไข่เจียว นะครับ ไข่ก็พลิกขึ้นมาก็เหลืองน่ารับประทานนะครับ เมื่อไข่เราสุกได้ที่แล้วนะครับ ป่าซอยอันนี้นะ เราก็จะตักสะเด็ดน้ำมันนะครับ โอ้ สวยงามทีเดียว เรากดน้ำมันออกเล็กน้อย เราทำในปริมาณที่มากนะครับ ในการน้ำมันอมน้ำมันมันก็จะขึ้นมา แล้วก็จะพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ สำหรับเมนูไข่เจียวก็ต้องยุติลงเพียงเท่านี้นะครับ นี่ก็ลงกระทะใหม่ทันทีเลย
แต่เดี๋ยวจะพร้อมกันยังไงที่มันเอาไปกินนี่มันก็เกินไปแล้วคุย